สวัสดีครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ อาจารย์ปุญจะมาแนะนำการเตรียมความพร้อมในการสอบเข้ารับราชการ ในส่วนของกองทัพบก นะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้ นะครับ ถ้าพวกท่านสังเกตนะครับ สังเกตดีๆจะเห็นได้ว่า กองทัพบกนั้นน่ะ ได้เปิดโอกาสให้กับประชาชนทั่วไปเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าร่วมงานตามหน่วยต่างๆ ของกองทัพบกนะครับ หน่วยขึ้นตรงต่างๆ ภายในกองทัพบกเนี่ย มากมายทั่วประเทศเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่ง พนักงานราชการนะครับ มีการเปิดรับอย่างต่อเนื่อง นะครับ และกระจายออกไปทั่วทุกภูมิภาค ในตรงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อมีการเปิดรับสมัคร ก็ต้องควบคู่กับการคัดสรรหรือว่าการทดสอบ เพราะว่า จำนวนที่ต้องการรับเนี่ย มีจำกัด ดังนั้น ก็จะกล่าวไว้ว่า ผู้ที่มีความพร้อมหรือว่าเตรียมตัวมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เตรียมตัวมาเพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่สนามสอบ จึงจะเป็นผู้ที่มีโอกาสชัดเจนมากกว่านะครับ ในตรงนี้ นี่คือโอกาสนะครับ โอกาสที่ รัฐบาล นะครับ มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน จึงมอบนโยบายให้กองทัพบกเนี่ย จะสามารถแบ่งเบาภาระ นะครับ จากสถานการณ์ โควิด ที่เราทราบกันอยู่เนี่ยมีพี่น้องประชาชนนะครับ ตกงานนะครับ ว่างงานจำนวนมาก ทำยังไง ที่กองทัพจะช่วยเหลือประชาชนได้ นี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทาง ซึ่งกองทัพบกของเราเนี่ย มีภารกิจมากมาย หรือว่านโยบาย ที่วางไว้เป็นรูปแบบเป็นแผนที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทุกๆมิติ นะครับ นี่คืออีกหนึ่งมิติ ที่ผมนำมาแจ้งให้ทราบว่าการรับสมัครบุคคลพลเรือนหรือประชาชนทั่วไปรวมถึงทหารกองหนุนนะครับ เข้ารับราชการเนี่ย จะยังคงมีเปิด อีกมากมาย แต่ในทั้งนี้เนี่ยในช่วงนี้สถานการณ์โควิดอยู่ในขั้น วิกฤต เพราะฉะนั้นการสอบการรับสมัครหรือว่า กิจกรรมอะไรต่างๆ อาจจะมีการเลื่อนการระงับ แต่เป็นการระงับหรือว่าการเลื่อนเพียงชั่วคราวนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ย อดใจรอ ฝึกปรือนะครับ ฝึกปรือเตรียมความพร้อม ให้ถึงที่สุด เมื่อถึงเวลาแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ การเตรียมตัวในระยะกระชั้นชิดเนี่ย สมาธิเราไม่พอหรอกครับ นะครับตอนนี้จะพูดถึงในการเตรียมตัวสอบพนักงานราชการ ในเรื่องของอายุเพศ วุฒิการศึกษา รวมถึงตำแหน่งต่างๆนั้นน่ะ ซึ่งในระเบียบการน่ะ ระเบียบการรับสมัครนั่นแหละเขาจะแจ้งเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะรับตั้งแต่อายุ 18 ปีนะครับไปจนถึงอายุ 40 ปีโดยประมาณทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตำแหน่งนั้นๆที่เปิดรับนะครับบางตำแหน่งเนี่ย ก็รับอายุไม่ถึง 40 ปี นะครับบางตำแหน่งก็รับเพราะว่าต้องการประสบการณ์ ของผู้ที่ผ่านงานมาแล้ว ซึ่งวุฒิการศึกษาต่อไป ก็จะเริ่มต้นจากระดับมัธยมศึกษาตอนต้นก็คือมศ3หรือม.ต้นนั่นเองนะครับอายุก็ตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้น โอกาสในตรงนี้ก็สามารถทำให้ทุกๆท่าน มีความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เพียงแต่ท่านเตรียมตัวเท่านั้นเอง ส่วน ตำแหน่งต่างๆนะครับ รับเท่าไหร่จำนวนเหล่านี้จะถูกระบุไว้อย่างชัดเจนแล้วในระเบียบการ ถ้าจะพูดถึงระเบียบการรับสมัครเนี่ยนะครับอาจารย์จะพูดว่า จะถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับระเบียบการเนี่ยบางคนคิดว่าเป็นการพิมพ์อะไรมายืดยาวเวิร์ดเวอร์อ่านและลายตาแต่ไม่ใช่เลย ระเบียบการเนี่ยเปรียบเสมือน เป็นจุดเริ่มต้นนะจุดสตาร์ทเลยเป็นจุดปล่อยตัวเลยของการเข้าสู่สนามสอบของคุณ นะครับเปรียบเสมือนก็คือกระดุมเม็ดแรกเลยเราเรียกว่ากระดุมเม็ดแรกที่เราเริ่มติดกันเลยถ้าติดผิดเม็ดนึงแล้วมันก็ ไปทั้งยวงเลยนะครับ ซึ่งมันจะหมายถึงคำว่าโอกาสและคำว่าเสียโอกาสกันเลยทีเดียว อย่างยกตัวอย่างเรื่อง เล็กๆน้อยๆเนี่ยเรื่อง ระเบียบกำหนดการในเรื่องการแต่งกายการไปสมัครหรือว่าการไปสอบก็ดี ถ้าคุณคิดว่าสนามสอบนี้เป็นเหมือนสนามสอบนี้สนามสอบนี้เป็นเหมือนสนามสอบนี้คิดไปเองในใจแล้วไม่อ่านระเบียบการ เสร็จแล้ว นะครับ เกิดอะไรขึ้นคุณก็จะไม่มีสิทธิ์แก้ตัวอะไรทั้งสิ้น หากว่าคุณปฏิบัติไม่ถูกตามระเบียบที่สนามสอบแต่ละที่นั้นเขากำหนดไว้ คุณก็ต้องเสียสิทธิ์การเข้าสอบไปคุณจะมาโวยวายไม่ได้เพราะว่าทำไมคนอื่นๆเขาถึงปฏิบัติได้ นะครับ เช่นกัน นะครับ ระเบียบการเนี่ยรวมไปถึงการสอบด้วยสอบภาควิชาการเนี่ยก็คือในรอบแรกเนี่ย ในระเบียบการจะพูดถึงวิชาที่ใช้สอบขอบเขตเนื้อหา นะครับเหล่านี้เป็นหัวใจหลักเลย เพื่อให้คุณได้ไปเตรียมตัวได้ตรงได้ใกล้เคียงนะครับ ใครที่ศึกษาในเรื่องของขอบเขตเนื้อหาวิชา และวิชาที่สอบได้ชัดเจน ก็จะมีโอกาสมากกว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าไปดูไปศึกษาเลยก็คือหว่านไปเรื่อยเลย คือยังไม่รู้เลยว่าเขาสอบวิชาอะไรบางทีรู้ก็รู้ไม่หมดว่าเขาสอบอะไรบ้างรู้ไม่หมดไม่เท่าไหร่ อ่านไม่ตรงอีกนะครับ ไปซื้อตำราจากไหนจากไหนมาเห็นเขาขึ้นหัวจอหัวไว้หน้าปกว่าสนามสอบอะไร ชุดข้อสอบสนามสอบจุดจุดจุดนี้เขียนรายละเอียดวิชาไว้เต็มไปหมดหน้าเลยก็ซื้อมาเลย แล้วก็ไม่รู้ว่า เขาสอบกันกี่วิชา ตัวเองก็หลงทิศหลงทางเตรียมตัวแบบ ออกทะลุมิติไปแล้ว สุดท้ายออกจากห้องสอบมาก็มาบ่นว่าไม่เห็นมีสอบวิชานี้เลยแล้วฉันไปอ่านเรื่องอะไร อะไรประมาณนี้นะครับระเบียบการนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับวิชาต่างๆ ที่กำหนดสอบในกลุ่มของพนักงานราชการมีอะไรบ้าง